วันเดียวทุกคนผมปายครับ มาแล้วนะ Season 3 นะสำหรับ Black Ops Cold War และ Warzone อัปเดต Season 3 เนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนเลยก็คือ map ใน Warzone จะเปลี่ยนไปแน่นอนนะฮะซีซั่นนี้เนี่ยคือไม่มี cinematic หรือ trailer อะไรมาเลยนะ มีแค่ภาพ Season 3 เปล่าๆมาให้ดูอย่างเดียว ตอนแรกผมกล่าวว่าจะรอ cinematic และ trailer ของไงสรุปไม่มาสักทีก็เลยถ่ายเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเอาในส่วนของ Black Ops ก่อนนะฮะ Multiplayer เนี่ยจะมี map ใหม่อยู่ 4 map ก็จะมี map Yaman House นะฮะ อันนี้เป็น 6v6 map นี้เนี่ยก็อยู่ในแคมเปญใน Black Ops Cold War นะ แล้วก็มีใน Black Ops 1 ด้วยนะ Yaman House เนี่ย map ต่อไปก็คือ map Diesel นะ map นี้ก็คือจะเป็น 6v6 กับ 2v2 อีก map หนึ่งนะก็คือจะเป็น Stand Off นะ อันนี้ 6v6 เหมือนกัน map นี้เนี่ยตั้งแต่ Black Ops 2 และถ้าใครเคยเล่นภาคนี้ map สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Duga นะ map นี้ก็จะอยู่ใน Fireteam ด้วย โหมดใหม่ Multiplayer ก็จะมี Sticks and Stone นะ ใครที่เคยเล่นโหมดนี้นะก็มีตั้งแต่ Black Ops 1 แล้ว อีกโหมดหนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ใน Fireteam เป็นโหมด Multi Team Elimination นะฮะ น่าจะคล้ายๆกับ Battle Royale แหละ แต่คือเป็น Battle Royale ที่อยู่ใน Black Ops Cold War นะฮะ Kill Streak ใหม่เนี่ยก็คือ Strafe Run นะฮะ ไปเห็นมาคร่าวๆแล้ว มันคือ Warthog ใน Black Ops 2 เว้ย Strafe Run น่ะ ไม่มีอะไรใหม่เลยแค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเอง หรือถ้าใครไม่เคยเล่นภาค Black Ops 2 มันก็คล้ายๆกับ Thresher ใน Black Ops 4 อ่ะ อาวุธใหม่แล้วก็ตัวละครใหม่เนี่ยก็มีเหมือนกันนะฮะ ปืนแรกเลย PPSH 41 นะฮะ เป็นปืน Submachine Gun นั่นเอง นี่มันปืนสมัย World War II นี่หว่า แล้วก็ Civic K31 นะ เป็นปืน sniper ที่เข้ามาต้นซีซั่น ส่วนกลางซีซั่นเนี่ยก็จะมี Ballistic Knife อันนี้เนี่ยเป็นมีดที่สามารถยิงได้ ใครที่เคยเล่นตั้งแต่ Black Ops 1 ก็น่าจะรู้ดีนะครับ เพราะว่ามีดนี้มันมีตลอดทุก Black Ops เลย แล้วก็ปืนที่เข้ากลางซีซั่นต่อไปเนี่ย CRV2 นะฮะ หรือก็คือ G11 นั่นเองนะฮะ ปืนนี้ถ้าใครเคยเล่น Black Ops 1 นะ ปืนนี้เนี่ยมันเป็นปืน Assault Rifle แบบ Burst ถ้าเป็นแบบ Burst ก็น่าจะอยู่ใน Tactical Rifle ปืนต่อไปเนี่ย AMP63 นะฮะ หรือ PM63 ปืนนี้ก็คืออยู่ใน Black Ops 1 เหมือนกัน เป็นปืน Submachine Gun นะฮะ แล้วก็ melee อันต่อไปที่เข้ามากลางซีซั่นก็คือไม้เบสบอลนั่นแหละ ตัวละครใหม่เนี่ยก็จะมีต้นซีซั่น2ตัวแล้วก็กลางซีซั่นอีก 2 ตัว ของต้นซีซั่นเนี่ยก็จะเป็นเวทนะฮะ ก็ตามรูปใหญ่ๆนี้เลยทำไมมันดูเหมือนโรสวะ เหมือนโรสก่อน Modern Warfare แต่ทรงผมก็ดูคล้ายๆแบตเตอรี่นะ เออ ทรงผมมันดูคล้ายๆแบตเตอรี่ใน Black Ops 3แล้วก็ตัวละครที่ไม่น่ามีก็คือกัปตันไพไม่อยู่ใน Black Ops เฉย แต่ก็ไม่แปลกพอ Black Ops Cold War กับ Modern Warfare มันเชื่อมต่อจักรวาลกันไง ส่วนกลางซีซั่นเนี่ยก็จะมีไนท์นะ แล้วก็แอนโทนอฟที่จะเข้ามาในกลางซีซั่นนะฮะ แล้วก็เพสเทคใหม่อีก 4 เวลนะ ก็คือ 12 13 14 15 นะฮะ ส่วนซอมบี้เนี่ยก็จะมี location ใหม่ของ Outbreak เหมือนกันนะ ก็ดูก้าที่เข้ามาในซีซั่นนี้นี่แหละ แล้วก็ field upgrade ใหม่นะ Toxic Growth แล้วก็ยานพาหนะใน Outbreak ใหม่ก็คือ Cargo Truck แล้วก็ FAV ส่วน Outbreak ก็มี Intel ใหม่เข้ามาเหมือนกันนะฮะ มากันที่ Warzone กันบ้างดีกว่านะ Warzone เนี่ยจะมีอัปเดต map นะฮะ แต่เท่าที่อ่านมาคร่าวๆเนี่ยลาก่อย Verdansk เตรียมตัวโดนบึ้มได้เลย แล้วก็อีเวนต์ใหม่ของ Warzone นะ Hunt for Adler ถ้าใครเคยดูคลิปกลางซีซั่น2เนี่ย มันจะมีcutscene ที่ Adler โดนจับตัวไปนะ น่าจะไปที่ Verdansk เนี่ยแหละ แล้วก็กลางซีซั่นเนี่ยก็จะมีพวก Limited Time Mode แล้วก็มี Reward แล้วก็อะไรต่างๆอีกเยอะแยะนะฮะ มาดูข้อมูล Season 3 ที่เว็บ Call of Duty เขาปล่อยกันดีกว่านะฮะอีเวนต์ Hunt for Adler ใน Warzone เนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับอีเวนต์ก่อนๆนะเนาะ น่าจะประมาณสัก 2 สัปดาห์มั้ง แล้วก็มี quest ให้ทำอะไรต่างๆ ปลดล็อกพวกบูเป็นปลดล็อกพวกไอ calling card อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ข้อมูลตัวละครใหม่นะ Wade นี่ก็อยู่ Warsaw Pact เนาะ แล้วก็ Knight ก็ Warsaw Pact Antonov ก็ Warsaw Pact มีแค่กัปตัน Price คนเดียวที่อยู่นาโต้3ซีซั่นแล้วนะที่ตัวเอกของแต่ละซีซั่นเนี่ยอยู่ฝั่ง Warsaw Pact นะ เท่าที่อ่านมาก็น่าจะเป็นกัปตัน Price คนเดียวใน Modern Warfare แหละ แต่ว่าตัวละครเนี่ยก็คือต้องใช้แยกกันนะ ก็คล้ายๆกับ Woods ใน Modern Warfare กับ Woods ใน Black Ops แหละ มันจะแยกโอเปอเรเตอร์กันเลยอะแล้วก็อาวุธใหม่นะ PPSh 41 Damage ระดับกลางๆ fire rate ก็เร็วอยู่ แล้วก็ High Capacity กระสุนจุได้เยอะ เหมาะกับเล่นชาร์จพวก Objective อะไรประมาณนี้ PPSh 41 ก็ ปลดล็อก Battle Pass ที่ 15 เนาะ แล้วก็สวิต K31 ก็เป็น Sniper Bolt Action เนาะถ้ากระสุนเร็วแล้วก็ ADS น่าจะเร็ว แล้วก็จุกระสุนได้เยอะอยู่ Ballistic Knife เนี่ย อันนี้ก็ไม่ต้องสาธยายสรรพคุณของมันละ มันก็คือเป็นมีดที่สามารถยิงได้อะเนาะ แต่เรื่อง Velocity ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ก็ต้องมาดูว่าเล่นจริงแล้วมันจะเร็วหรือเปล่า แล้วก็ CRV2 นะเป็น Tactical Rifle ไอ้แว็บแรกที่ผมเห็นภาพนี้เลยนะ เอ็งใช่ปืนยุค Cold War จริงเปล่าวะ ทำไมมันดูเหมือนปืนอนาคตวะ เอ็งดูบาเรลมันดิ โอ้โหบาเรลมันยาวจัดจ้าเอ็งใช่ปืนยุค Cold War จริงปะเนี่ย คือไปอ่านก่อนอันเนี้ยมันก็คือ G11 นั่นแหละ แต่มันเป็น G11 ที่เป็นแม็กหลังอ่ะ คือมันอีกอย่างกับปืนนี้จริงนะเว้ย มองแว็บแรกเนี่ยนึกว่าปืนใน Infinite Warfare ไอ้บ้า ปืนนี้เนี่ยก็ damage สูงแล้วก็ bullet velocity เร็วด้วย เหมาะสำหรับใช้ระยะกลางถึงไกลนะปืนนี้ แล้วก็ปืน EMP 63 นะฮะ อ๋อ ใน Cold War มันเป็น pistol แทน ใน Black Ops 1อ่ะมันเป็น submachine gun แต่ว่าใน Cold War มันเป็นพกแทนเว้ย แน่นอนปืนนี้เป็นปืน full auto ว่ะ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายนะไม้เบสบอล เป็นไม้เบสบอลที่ one hit melee kill หรือครั้งเดียวตาย เอาจริงไอ้ไม้เบสบอลอ่ะมันอยู่ในภาคก่อนๆอ่ะมันครั้งเดียวมันก็ตายอยู่แล้ว <laughs> อย่าหวังอะไรมากเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก map ใหม่เนาะปึ๊บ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 อ่ะหมดแล้ว แล้วก็ฝั่ง Warzone เนี่ย Verdansk เตรียมตัวโดนบึ้มได้เลย ซอมบี้ระบาดอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น site อัปเดตตัวเกมเนาะทั้ง Black Ops Cold War แล้วก็ Warzone ของแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย ก็มีประมาณนี้แหละ Season 3 นะฮะ ไม่มีตัว trailer ไม่มี cinematic เปิดตัวอะไรทั้งนั้นเลย ปล่อยให้รอเหงาอยู่อย่างเดียว หลังจากลงคลิปนี้เนี่ยคลิปไซคอมน่าจะตามมา แล้วก็คลิปเก่าๆอีก 2-3 คลิปที่ยังไม่ได้ตัด โอเคนะคลิปนี้เนี่ยไปแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ Going Dark.